โอ้ อ๋อปลาพิกา
อ๋อเขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาช็อต
ปลาช็อต
ปลาบึกช็อต
อ๋อตัวนี้
เข้าไปแล้วในตู้กระจกปะ
ถ้าเกิดเขาขายขายถ้าตัวเท่าไหร่น้องถ้าราคาเงี้ย
นี่ก็สองพันได้
โอ้โหปลาแปลกโอเคเข้าใจละ โอ้โหสวยงามครับอ่ะ อันนี้จากไหนนะครับลุงจาก
จากบางบอนครับ
ลุงฉายาว่าอะไรนะมี
ฉายาป่าแดงมีแท้เซียนแหเพียทะเล
โอ้โหของแท้ครับผม
ยังไม่ครึ่งวันนะครับ
นี่เอากลับไปก่อนครึ่งนึง
เอาไว้ในถังก่อน
อ๋อแช่ไว้ในถังก่อน
มันเต็มถัง <laughs> มันเต็มแล้ว
นี่ประมาณกิโลเนี่ยลุงหกสิบเจ็ดสิบได้เนาะ
ประมาณครับ
อือหือสุดยอดนะครับผมน้องอยู่แถวไหนนะ
ครับ
อยู่แถวไหนนะน้องอ่ะ
กับล่วงครับ
อยู่ทับหลวงแถวนี้นะนี่เขาเอาปลา นี่ครึ่งตันใช่ไหมครับ
เออเรื่องพวกนี้แล้วกันนะลงมาแล้ว
กดติดตามช่องพี่อลิซกับน้องทาวินด้วยค่ะ เราก็จะมาวางแหกันนะคะ
ใช่ครับผมวันนี้ให้ลุงลุงเหวี่ยงแหให้โชว์นะครับผมนี่เดี๋ยวดูครับว่าลุงจะเหวี่ยงแหเก่งไหมอ่ะเรามาดูกันครับผม เดี๋ยวรอสัญญาณก่อนนะครับผมตอนนกหวีดเตรียมตัวครับผม เราจะต้องมีการสตาร์ทกันนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับทุกคนนะครับเตรียมแหไว้นะครับผม
ท่านนะครับเดี๋ยวผมขอดูกันครับว่าตอนนี้ทุกคนเข้าที่สตาร์ทยัง
อ่าบอกเอเตรียมพร้อมนะครับผม
บอกเอพร้อมยังครับพร้อมยกมือครับบอกบีพร้อมยังครับยกมือครับ
เอาแล้วนะครับผม โอ้ยบอกแล้วว่าอยู่ใกล้กัน คอยเวียงแหใกล้กัน เมื่อกี้เมื่อกี้บันทึกไว้หมดแล้วนะ เสียฟอร์มบ้างเลยอุตส่าห์ตั้งนาน อันนี้สวยงามครับ อ่าได้กี่ตัวครับชุดแรก
เลย ลวกแค่งั้นคุยกูซ่าลวกให้นะ
โอ้โหสี่ตัวแรกนะครับผมนี่ อ๋อแยกปลาเลยใช่ไหมครับ อันนี้เหวี่ยงแรกก็เกือบคุ้มแล้วนะ นี่นี่นี่ โอ้โหครับโอ้โห ต้องอย่างนั้นเลยครับผมนี่ เอาละครับคนนี้รักษาฟอร์มดีครับคนแรกครับ มาบ่อแต่เช้านะนี่นี่นี่ แต่รอบแรกก็หอบกิน โหทีเดียวนี่ทีเดียว นี่ครับ
ผมไม่รู้ไปไปไปได้แดกไอ้สัตว์
โหนี่มืออาชีพอันนี้มืออาชีพครับทีเดียวคุ้มครับนี่ สิบตัวครับทีเดียวทีเดียวคุ้มเลย
โอ้โหหมดแห่
แกะอีกครึ่งวัน นี่ว่าจะแก่แหก็ครึ่งชั่วโมงนะครับพอดี เดี๋ยวดูลุงคนนี้นะครับเป็นอีซ้ายนะครับทางด้านซ้ายนะ นี่ครับสวยงามครับผมนี่ เหนื่อยแล้วนะครับผมนี่เราเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับผมรอบนี้
ติดอ่างกระเจ้าเนี่ย
โอ้ โอ้
ให้ว่ากัน
โอ้ไวนะครับนี่ครับรอบแรกถือว่าโอเคอยู่นะครับผมเอาโชว์นะครับผม ตอนนี้มาอยู่มุมนี้กันแล้วนะนี่
ทีเดียวเป็นสิบตัว
โอ้โห
ทีเดียวเนี่ย
อันนี้ทีเดียวนะครับ
มาดูนี่ปลายี่สก
โอ้โห โอ้โหบ่อครับคนนี้ทีเดียวคุ้มครับ
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้มาทีหลังแซงทางโค้งนะคนนี้ คนอื่นเขาเหวี่ยงทีแรกนี่โอ้โหยังไม่ได้เยอะเท่านี้เลย
ดูดิ
ได้ปลาหมอนเมงกี่ตัวครับหนึ่งสองสาม
มาจากเทียนทะเลครับ
อืม
บางบอน
ดูจากเพจมาใช่ไหมครับ
ครับ เป็นเป็นเพจด่วนเนี่ยมั้งเพิ่งลงเมื่อวาน
ใช่ครับผมแน่รู้จริงเลย
โอ้ถ้าลงล่วงหน้านะมาเยอะครับ
<laughs> เดี๋ยวไหม
เพราะว่า
เขาไม่เคยมา
เหวี่ยงแหอยู่แถวเทียนทะเลอยู่
ครับ
อุ้ยสองตัวนี่ว่ะป้าดู
อืม
เอาละครับ
สองตัวใหญ่ๆ
อืม
เดี๋ยวอาจจะได้มีแมตช์เปิดอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าปลายังไม่หมดนะถ้าได้เปิดเหวี่ยงแหอีกรอบหนึ่ง <laughs> ลงไปแล้วนะครับนี่ เพราะว่าถ้าลงไปโอกาสน่าจะได้เยอะกว่านะ ติดไหม โอ้โหได้อยู่ครับรอบนี้โอเคอยู่ แหมปลายืดสกเลยครับใช้ได้ใช้ได้อยู่ครับ โอ้โห วันนี้กวาดเรียบเลยครับ ขอหนึ่งรูปนะครับผมนี่ครับ ของแท้ครับเซียนปลาเราโอ้โห เอาละครับผมเอาเรือโฟมมานะครับ เพื่อเหวี่ยงแหกลางบ่อนะครับนี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยไม่เคยทำนะเนี่ย <laughs> เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
โอเคโอเค
นั่งทำอะไรวะ นานแล้วนะมึงอะ
ต้องดินดิน
นั่งทำอะไรยังไม่พร้อม ป้าวัดเอาก็เลย
โอ้โหสวยงามครับอ่ะ เอาละครับโฟมเรือแล้วนะครับนี่ครับเอามาบ่อเป็ดนะครับผมเราจะเหวี่ยงกลางบ่อนะ เพราะว่าริมบ่อเรามีต้นไอ้ต้นไม้แง่งกันเยอะครับนี่นี่นี่
เจ้าเสื้อขึ้น เจ้าเสื้อขึ้นก่อน
อือหือนี่ครับ เอาแล้วครับไปแล้วครับผม
โอ้ขันท้ายจะซิ่ง
<laughs>
แม่งดูกว่าชื่อต้อง
โอ้ เหวี่ยงนี้อาจจะได้เยอะนะเพราะไม่มีใครวางกันบ่อนะ
เดี๋ยวเล่นบอลหนูเลย
เจอผู้ช่วยครับ นี่ครับโชว์นะครับ
เอาถือถือโชว์ถือโชว์
สองตัวสองตัว
อ่าของตัวเลย
เออ เอามาโชว์
อ๋อ ของแท้
อ่ะ
อ่าถ่ายรูปไว้ครับผมเดี๋ยวดูในเฟซนะครับ ครับผมของแท้ครับผมนี่ อ่าครับเหวี่ยงเป็นดูครับเหวี่ยงจะเป็นวงนี้นะ เป็นวงกลมนะครับผม อ๋อนี่ นี่เก็บมุมนะเก็บมุมนี่ โอ้โหเนี่ยมืออาชีพจริงนะเหวี่ยงเก็บมุมเพิ่งเคยเห็นนะเข้ามุมพอดีเลยนะ เดี๋ยวดูเขาว่าได้เยอะไม่เยอะ อ๋อครับเดี๋ยววิ่งโชว์ก่อนสักหนึ่งทีครับผมนี่ กลางบ่อนะครับ เอาละครับไม่ยอมครับคนนี้ครับนี่โอ้โห <laughs> ซูเปอร์ฮีโร่ <laughs> อ่าเดี๋ยวเรือลงครับผมแน่ ไม่มีครับไม่ใช่เรือเป็ด
โอ้นี่ไปเอาเรือมาใช่ไหมเนี่ย
วิ่งไปเอาเรือมาครับผม นี่ไปเอาเรือมาครับคนนี้ครับผมนี่ ครับเดี๋ยวเราจะพายเรือเล่นกันนะครับ <laughs>
ไม่เอาบ่อไหนครับ
นี่
ครับถ่ายเอาไอ้นี่เดี๋ยวก็ดี ไว้น้ำครับ ถ่ายบนลิงเลย
นะครับเห็น หลายแมตช์แล้ว ชุบ โอ้ใช้ได้นะครับฝีมือนี่แน่นอนนี่ จะมานะแต่โดนแทงที่มือนิดนึงเนอะ ปลาอะไรครับตัวใหญ่ปลาจีนเนาะ
ปลาจีนครับ
อ๋อ โอ้ครับสุดยอดครับผมอ่าโชว์นะครับผมโชว์นะครับ เอ๊ ครับผมเรียบร้อยครับ
ปลาจีนบุรี
<laughs> โอ้โห อืม วันนี้มาทางครอบครัวเลยใช่ไหมครับ <laughs> นี่ครับเตรียมมาพร้อมนะครับผมเอื้องออกเลยนะครับ หลังจากครับเหวี่ยงไปนี่ เอาไปปล่อยครับชุดแรกนี่
เอาไปสองล้างๆดีกว่าเอา
โอ้โหครับดูกันกระจ่าครับผมนี่ นี่ครับเอาละครับ ไป นี่เอาไปชุดแรกก่อนนะครับผมเดี๋ยวไม่ถึงกี่โมงเองเก้าโมงนะครับ อันนี้น่าจะห้าสิบกว่าโลได้ครับ
หนึ่งสอง
เออโอ้โห
หมดแล้วพี่โก้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาละครับชุดแรกไปแล้วครับผม
เต็มครับเต็ม
วันนี้เขาบอกว่าจะเอาสักตันหนึ่งนะครับผม เอา
เอามีสองตัว
โอ้โห
ต้องตัวเชื่อดิ
เอาดิ ของแท้ของแท้
กิน
นี่ของจริงครับนี่ดูก็พูดเล่นนะเนี่ย เฮ้ย
ใส่รถไว้
แต่รถเถอะนี่โอ้โห เอาได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ได้แน่นอนยิ้มอย่างเงี้ย
ป๊อก
ตัวเล็กก็ดีโอ้โหเอาถ่ายรูปหน่อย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 
ควันไปเถอะ
โอ้โห เอาแล้วครับของแท้ครับเซียนปลาจริงๆครับผม แน่นอนแน่นอนโอ้โห ตัวนี้ใหญ่จริงเลยเฮ้ย ใช้ได้เลยครับเอาเลยครับโอ้โห ไม่เหนื่อยเลยฮะ
โอ้โหเจอที่ไหนก็บอกว่าเซียนแห
โอ้โหเต็มแล้วครับนี่ครับผม ตอนนี้เอาคืนนะครับผมนี่ของแท้ครับ
เจ็บใจมาหลายช็อต
<laughs>
ตัวตะกี้ตัวเดียวก็โอ้โหตะกี้ใหญ่นะ
ใหญ่ๆเมื่อกี้สามโลได้
อุ้ยพี่ต้องมีถึง
สี่โล
สี่โลได้มั้ง
อ๋อยี่สิบเนี่ยเหรอ
มีประมาณสี่โลพี่
อืม อ่ะ อันนี้เอาขนกลับบ้านก่อนนะครับ อ๋อนี่ขนเก็บไว้ก่อนครึ่งหนึ่ง อันนี้จากไหนนะครับลุงจาก
บางบอนครับ
ลุงฉายาว่าอะไรนะมี
ฉายาป๋าแดงมีแท้เซียนแหเซียนทะเล
โอ้โหของแท้ครับผม
ยังไม่ครึ่งวันนะครับ
นี่เอากลับไปก่อนครึ่งหนึ่ง
เอาไว้ในถังก่อน
อ๋อแช่ไว้ในถังก่อน
เต็มถัง
นี่ประมาณกี่โลเนี่ยลุงหกสิบเจ็ดสิบได้เนาะ
ประมาณครับ
อือหือสุดยอด
ตัวใหญ่นะฝังไว้เลย
เต็มพอดีเลย โอ้โห
โหแล้วใส่น้ำแข็งไง
เออต้องเอาสั่งเพิ่มแล้วเนาะ อันนั้นเหลือเจ้นะครับนี่นี่นี่ นี่ครับมีเรือแจวด้วยเรือแจวครับเรือแจวครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับ
เรือเจล
นี่ครับนี่คือแจวครับนี่พายเข้าไปครับนี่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  อืมเพราะมันมีเงี้ยงนะมันแทงกัน โหอันนี้น่าจะสามสิบโลได้นะ ตอนนี้ครับ ทีมน้องก้าวนะครับมากวาดไปนะครับหนึ่งใช้แหนะ แหบุฟเฟ่นะครับนี่ กว่านะเฮ้ยมันยี่สิบแล้วไอ้นี่ไอ้นี่น่าจะยี่สิบกว่านะ
น่าจะได้ครับมันตัวใหญ่เยอะ
อืมเพราะว่าฝั่งนู้นน่าจะเกือบสามสิบพี่เห็นแล้วนะ
อ๋ออันนั้นน่าถึงแน่สามสิบ
แต่วันนี้ไม่เอาคืนใช่ไหม <laughs> ฉันนัดเหวี่ยงแหนี่เองสรุป <laughs> ตัวนี้โอ้โหตัวนี้กิโลเนี่ยครับ
ต้องมากิโล
ห้าหกโลเนอะ อ่าขอหนึ่งรูปนะครับมองกล้องหน่อยครับพี่น้องกล้องด้วย โอ้โหตัวที่ห้านะครับน่าไม่ห้ากับหกใช่ไหมเพราะว่าไปสองได้สองบ่อ
เนี่ยยังมีอยู่เนี่ยนี่ไอ้บึกเนี่ย
นี่ ครับผม
นี่ก็ไล่ตัวอยู่
นะครับผมน้องอยู่แถวไหนนะ
ครับ
อยู่แถวไหนนะน้องอ่ะ
ล่วงครับ
อยู่ทับหลวงแถวนี้นะนี่เขาเอาปลา นี่ครึ่งตันใช่ไหมครับ
เออเรื่องพวกนี้ตั้งนานลงมาแล้ว
จะบอกว่ามีข้างในนะไม่ไม่มีฮะ
ปลานิล
อ๋อข้างในปลานิลอ๋อนึกว่าไม่มีมีนะครับปลานิลแยกไว้ อ๋อจะซื้อปลาจีนไป
ยิบเลยไม่เอาปลาอะไร ไม่เอา
ปลาหมอนิลเอากี่โลครับ ปลาหมอนิลขอเขาแยกไว้ในนี้ ปลาหมอนิลจะบอกว่าเต็มนี่นะ อ๋อตกใจ
ป่าว่าได้เป็นปลานิลแทน
เออ
เนี่ยปลาจีน
ปลาจีนหูตัวใหญ่มากเลยตัวนั้นตัวนั้นน่าจะท้องเนอะ ตัวนั้นน่าจะมีไข่อืม ดูแล้วปลานิลเอ้ยปลาจีนนะ สองตัวสี่โลแปด
สี่โลแปด
ตัวหนึ่งสองโลสี่ อ่ะปลาหมอนิลกี่โลครับอ่ะดูดูปลาหมอนิลนี่ ปลาหมอนิลนั้นกี่โล ปลาบึก ปลาหมึกได้กี่ตัวครับสรุปโอ้ได้ตัวอยู่ สี่ห้าตัวห้าหกตัวเนอะ
เอากี่ตัวพี่
ตัวสองสาม สี่
โหอันนั้นก็ปลาบึกนี่นะน่าจะตาต่ำ
ใช่ใช่
ตัวใหญ่นะ
นี่น่าจะได้
ห้าโลก็ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเหรอปลาบึกโอ้โห แปดตัว
อ่าพี่ช้าง พี่ลองมาช้างว่ะครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
นี่ตวง
ใช่ครับตัวนั้นใช่ตาต่ำใช่ไม่มีฟันไหนดูในนี้ดิ
อยู่อยู่ในนั้นตัวไอ้นั้นไอ้ปลาบึกไอ้นั้นช็อต
อ๋อ
สี่โลเก้า
นี่ต่ำกว่านี้นะ
เมื่อกี้อะไร
เฮ้ยรวมๆนี้ได้กี่ร้อยโลเนี่ยครับ ร้อยกว่าร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบได้เนอะ ดูมันเยอะๆมากเลยอ่ะ
ปลา
โอ้
อ๋อเขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาช็อต
ปลาช็อต
ปลาบึกช็อต
อ๋อตัวนี้
เข้าไปเลี้ยงในตู้กระจก
ถ้าเกิดเขาขายขายถ้าตัวเท่าไหร่น้องถ้าราคา
นี่ก็สองพันได้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้โหปลาแปลกโอเคเข้าใจละ
มันยอดมาก
อยากรู้เหมือนกันว่าได้ได้ยังไงเพราะว่ามันยากไงที่จะได้ไง ไหนตัวไหนเอ่ย อ๋อไซส์สองโลกว่านี่ไง
โลกว่า
เออตัวนี้โลกว่าโอเคครับของจริงของจริง อร่อยเลยงานนี้ อันนี้มารอบเที่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่วานตอนเที่ยงที่มาพัน
นี่นี่มารอบเที่ยงนะครับผมดูปลาครับนี่รอบเที่ยงนะทุกคนฟังให้ดีนะ อือหือยังเยอะขนาดนี้อ่ะ สุดยอดครับผม เสาร์หน้าอย่าลืมมากันนะแต่ละคนนะครับนี่บางคนเหวี่ยงครึ่งวันนะได้ไปยี่สิบสามสิบโลนะนี่แค่ครึ่งวันนะ ขนาดน้ำยังเหลือเกือบนี่ครับสูง ประมาณร้อยหกสิบเซนนะเดี๋ยว เดี๋ยวเสาร์หน้าครับจะให้อยู่ระดับเอวนะ ระดับเอวนะครับไม่ให้ต่ำมากนะเดี๋ยวเหวี่ยงเหวี่ยงแหยากนะครับ เสาร์หน้ามาเก็บกันให้หมดนะครับ ปลากดคังออกไปแล้วนะครับสองตัวปลาบึกแปดตัวนะยังเหลือเยอะนะครับ บ่อเป็ดนี่ยังเหลือปลาใหญ่เยอะนะเดี๋ยวให้น้ำลดนิดนึงครับจะได้เหวี่ยงกันง่ายๆนิดนึง